บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคน วันนี้ก็สิมา ตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันศุกร์ที่ สิบ กันพี่น้อง วันศุกร์ที่ สิบ เลขบนมันออกกัน สามหนึ่งแปด ล่าง เจ็ดสาม มื้อวันศุกร์ที่ สิบเด้อพี่น้องนี่ เป็นจั่งใดพี่น้องโชคหมานกับอาจารย์ไก่บ่กันบ่น้อ เข้าตกกลับเนาะพี่น้อง เลขวิ่งนี่มาบนมาล่างเนาะพี่น้อง เลขบนมันออกหนึ่งแปด เพิ่นเน้นแปดกับเข้าแปดอยู่พี่น้องแต่ว่าจับคู่เป็นแปดสองเนาะ เอาบ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเข้าอยู่พี่น้องนี่ เลขวิ่งมาบนมาล่างได้สามกับแปดนี่นี่ เห็นบ่ ส่วนจับคู่ก็เป็นตัวกลับอีก เลขออกเจ็ดสามนี่ แต่ว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เขามาใหม่ก็ไปฟังคลิปย้อนหลังเบิ่งได้บนล่างไปกลับ เบิ่งตัวเน้นเนี่ย เน้นติดแปดก็คือ แปดหาเลขบออกหนึ่งแปด เน้นสามเน้นสามหก เลขบออกเจ็ดสามเข้าตัวรองเด้อพี่น้องนี่ เข้าตัวรองบ่ได้เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเอา เข้าเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วพี่น้องเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเนาะ เฮาก็มาตามกันต่อ มื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่ เอฟ ซี ก็ทักกันเข้ามา หลายเนาะพี่น้องว่า ตอนเขียนแล้วแล้วเอาของเก่ามาเทียบให้เบิ่งนำแนวซั่น บัดนี้ก็สิได้เทียบให้ทุกคลิปแล้วทุกอาจารย์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ สิบสาม หกแปด สามหกแปดลาว ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ ที่แรกก็ส่งใหญ่ๆสวยลงเถอะ วิ่งบนล่าง สอง สองกับหก มาเบิง สิมาบนล่างวะเนาะพี่น้อง คือวันศุกร์ที่สิบ เลขวิ่งมาบนล่างเลย มาทั้งตัวเน้นมาทั้งตัวรองวันนี้เพิ่นเน้นสอง มาเบิง สิมาทั้งตัวเน้น ทั้งตัวรองบ่เลขวิ่ง สายวิ่งสายหลุดเฮา จับคู่ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกสามก็มีมาเมื่อนึง เป็นตัวเน้นซ้ำสามหก โอ้แตว่าแตว่าสามในเดือนสายมาสามงวด เนาะพี่น้องเนาะ สามเก้าก็ สองงวดติด มาก็มาเจ็ดสามอีก มาอีกบ่งวดที่สี่บอกสาม หกสี่ หกแปด ส่วนเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ แปด สอง สี่ ศูนย์ หก สี่ พระเลขสามตัว บ่เข้าจักงวดเลข อาจารย์ไก่ก็เลย แต่เพิ่นก็จับให้เก่าเพียพี่น้องเฮามัก ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เน้นให้แบบนี้ล่ะ สองสี่ กับหกสี่ วันจันทร์ที่สามตุลาสองห้าหกแปดลาวอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่งรูดสองกับหกเพิ่นเน้นสอง จับคู่สองศูนย์สองสามสองสี่ สองห้าสองเจ็ดหกศูนย์หกสามหกสี่หกแปด เพิ่นเน้นสองสี่แล้วก็หกสี่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่แปดสองสี่แล้วก็ ศูนย์ หกสี่ นะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา ถ้ามากระจัดถ้าขัดกระพาน ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมเอาโชคหมานกันพี่น้องมาแรงสองทุ่มเครื่องเฮงๆเรื่อยๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามบ้านเฮาให้โชคได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม